ไหนใครอยากไปกินข้าวกับทันจิโร่และผองเพื่อนพร้อมเสาหลักจากดาบพิฆาตอสูรกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปคาเฟ่ดาบพิฆาตอสูรกันดีกว่าครับ ต้องนี่เลยครับที่ FanFans Cafe ซึ่งจะอยู่ที่ MBK Center ตอนนี้เขามีจัดทีมดาบพิฆาตอสูร Demon Slayer หรือคิเมสึโนะไยบะอยู่ครับ ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 นี้กันเลยครับ ซึ่งในคาเฟ่ก็จะมีเมนูที่ออกแบบตาม character ในเรื่องนี้กันเลยครับ มีทั้งอาหารจานหลักขนมหวานและเครื่องดื่ม และเราก็จะได้รับการ์ดตัวละครและแผ่นรองแก้วมาด้วยนะครับ บอกเลยครับว่าอาหารอร่อยทุกอย่างเลย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี stand ตัวละครต่างๆ ให้เราสามารถถ่ายรูปคู่กันได้ด้วยครับ และภายในร้านก็มีการตกแต่งเป็นอย่างดี บอกเลยครับว่าเสาหลักมากันครบเลยครับ ถูกใจผมสุดๆไปเลย และก่อนกลับเราก็สามารถแวะซื้อสินค้าสุด limited ที่มีจำหน่ายภายในร้านได้ด้วยนะครับ สามารถติดตามโปรโมชั่นหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของทางร้านกันเลยครับ บอกเลยครับว่าการได้ทานอาหารอร่อยๆในบรรยากาศที่มีแต่นักล่าอสูรเยอะขนาดนี้เนี่ย อบอุ่นหัวใจและฟินสุดๆไปเลยครับ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมมากันเลยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย